ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดดาบ นะครับ เรียกว่าวันนี้เอามีดดาบความยาวนะครับ 37 นิ้วและ 35 นิ้วนะครับโอ้โหขนาดใหญ่ยาวนะครับ มาให้ชมกัน นะครับสองเล่มนะครับ มีดดาบวันนี้นะครับ มีดดาบ ชุดนี้นะครับได้มาจากทางสาย อำเภอ ลืมอีกแล้วนะครับ ทาง จังหวัดนครสวรรค์นี่แหละครับนะครับ เดี๋ยวจะบอกทีหลังนึกได้ก่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้โหดูครับเล่มแรกครับ เรามาดูความสวยความงามนะครับ ศิลปะการแกะ ของช่างนะครับนี่นะครับ โอ้โหดูครับ ด้ามนี้เป็นกระดูกช้างนะครับ เป็นกระดูก นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับ แกะเป็น12 ปีเกิดนะครับ เรียกว่า ครบ เลยนะครับ เอาไปนะครับ เสริมบารมีนะครับ เพิ่มเสริมบารมีนะครับ ปีชงปีเกิดนะครับ คนเรานะครับเกิดปีชงปี เกิดปี ต่างๆนะครับ มีรูป สิงห์ รูปเสือรูปหนูรูปวัวนะครับ รูป งู นะครับ ไก่ลิงมีหมดนะครับนี่นะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับหมูก็มีนะครับ โอ้โห12 ปีเกิดครบอยู่ที่เดียวนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอาไปเสริมบารมีนะครับ ปีชงแก้ปีชงนะครับ ชีวิตเราก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ นี่นะครับ ชวด นะครับ ปีชวดนะครับ ฉลู อะไรมีหมดนะครับ นี่นะครับ นะครับ ดูครับ อันนี้ไก่ นะครับ หมูนะครับ แล้วก็ลิงนะครับ ปีจอนะครับ นี่อะไรเนี่ย แพะ หรืออะไรครับ ปีเถาะนะครับ ครบเลยนะครับ แก้ปีชงนะครับ ชีวิตก็จะดีนะครับรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะครับ ในด้านเมตตานะครับ มีดาบหลวงพ่อเริ่มนะครับ เมตตาแคล้วคลาดนะครับ อยู่ยงคงกระพันชายชาตรีนะครับนี่นะครับ กลั่นรัดฝักตรงนี้นะครับกลั่นรัดมีดตรงนี้นะครับเป็นเหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ โอ้โหนะครับดูสวยงามมากเลยนะครับ เคยเอาลงไปหลายหนแล้วนะครับแต่ว่า ก็รอเจ้าของอยู่นะครับนี่นะครับ ที่รัดฝักอย่างนี้เป็นเงินนะครับนี่นะครับเป็นเงินนะครับ อยู่กับผมก็มาเป็นปีแล้วนะครับ นี่นะครับเก็บไว้นะครับบูชานะครับ เสริมบารมีนะครับ เสริมอำนาจอะไรอย่างนี้นะครับ ผู้ใดที่นะครับ จะเอาไปทำเป็นมีดครูนะครับนี่ได้เลยนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับโอ้โหดูนะครับ มีดยุคต้นนะครับ อำเภอหนองบัวนะครับนี่นะครับได้มาจากทางอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ทางนู้นหลวงพ่อก็ไปสร้างวัดนะครับ สร้างวัดตรงไหนนะครับหลวงพ่อเดิมท่านก็ไปออกวัตถุมงคลที่นั่นนะครับ เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ เพื่อนำเงินมาสมทบทุนสร้าง นะครับ วัดวาอารามต่างๆโบสถ์ศาลา นะครับหอระฆังอะไรพวกนี้นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับโอ้โหนะครับยาวรวมด้ามเล่มนี้นะครับ35นิ้วนะครับนี่นะครับ เฉพาะใบนะครับ21นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับเรามาดูนะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับภายในนะครับเก่าอย่างนี้นะครับ ท่านใดนะครับอยากจะได้เอาไปเสริมบารมีนะครับ มีดาบหลวงพ่อเดิมนะครับ เรียกว่า เอาไปเป็นมีดครูนะครับทำได้ทำพิธีต่างๆนะครับนี่นะครับ ลายแบบนี้นะครับเรียกว่าลายน่องสิงกนกนะครับ ฝีมือแบบนี้ก็ฝีมือของ ช่างสอนนะครับตอกลายนะครับ ลายลึกๆชัดๆอย่างนี้นะครับโอ้โหนะครับดูครับ นี่นะครับเหล็กก็เหล็กอย่างดีนะครับผสมมวลสารอาถรรพ์ต่างๆหลายอย่างนะครับ นี่นะครับ นะครับดูครับ แน่นเปี้ยไม่มีโยกไม่มีคลอนเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับด้ามงาด้ามกระดูกนะครับขออภัยด้ามกระดูกช้างนะครับนี่นะครับ ด้ามขานะครับอาจจะไม่กลมนะครับอาจจะมีหลุมๆบ่อๆอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ดูครับรอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับ เก่านะครับไม่ใช่ ธรรมดานะครับ อายุนั้น90กว่าปีขึ้นไปนะครับทันยุคหลวงพ่อเดิมปลูกเสกนะครับ นี่นะครับดูในร่องนี้นะครับรอยเซาะด้วยมือนะครับก็จะเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ การตอก นะครับ3ร่องนะครับ นี่นะครับอักขระ นะครับคาถาหลวงพ่อตอกไว้อย่างนี้นะครับโอ้โหดูครับเป็นคลื่นๆนะครับ นี่นะครับ เป็นหยักๆนี้นะครับตอกด้วยมือนะครับใช้สิ่วนะครับของมีคมตอกจึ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 กนะครับ ก็เลยเป็นคลื่นๆนะครับ เฉพาะใบนี้21นิ้วครึ่งนะครับ ยาวรวมด้าม35นิ้วนะครับ นี่นะครับโอ้โหดูเหล็กนะครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับเหล็กอย่างดีเลยนะครับ เหล็กผสมมวลสารหลายอย่างต้มถลุงใส่กันนะครับ แล้วก็นำมาตีขึ้นรูปเป็นมีดดาบนะครับ เฉพาะใบนี่นะครับเฉพาะใบนะครับ21นิ้วครึ่งนะครับ ยาวรวมด้าม35นิ้วนะครับโอ้โหดูครับรูลายกระหนกนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับอักขระของหลวงพ่อเดิมนะครับตอกไว้อย่างนี้เป็นคาถานะครับ นะครับ เป็น ภาษาขอมภาษาบาลีนะครับ นี่นะครับอสัง วิสุโลนะครับ ปุสะ ภุพะนะครับนี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็น นะโมพุทธายะนะครับโอ้โหนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ คาถาสองบทนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นะครับดูครับ ดูการตอกการเซาะนะครับนี่นะครับ ตอกด้วยมือก็จะเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับใช้ของมีคมนะครับตอกจึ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 กเป็นร่องไปนะครับนี่นะครับ การตอกลายนะครับฝีมือของ ช่างสอนนะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ มีดาบทาง อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับมันยาวนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นคาถานะครับ นี่นะครับอสังนะครับ วิ สุโลนะครับ ปุสะ ภุพะนะครับ แล้วก็นะครับตรงนี้นะครับเป็นนะโมพุทธายะนะครับอสังวิสโลปุสะภุพะนะครับ นะโมพุทธายะนะครับนี่นะครับ ดูนะครับโอ้โหเป็นคลื่นๆนะครับรอยตอกนะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับท่านใดสนใจนะครับเอาไปเสริมบารมีเสริมดวงนะครับแก้ปีชงนะครับ ชีวิตท่านก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับไม่ตกต่ำไม่ตกอับนะครับ ถึงปีชงก็นะครับ กราบไหว้ขอพรนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ปีชง จะทำให้เรานั้นเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้นะครับ ชีวิตจะตกอับนะครับถ้าเรามีมีดาบหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ไปนะครับ แก้ปีชงนะครับถึงปีชงเราก็เอาออกมานะครับ กราบไหว้ขอพร ทำน้ำมนต์ก็ได้นะครับ ขอน้ำมนต์นะครับกราบไหว้ขอน้ำมนต์นะครับ ก็ ทำพิธีจุดธูปจุดเทียนนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับอธิษฐานเอานะครับ อาบนะครับ แล้วก็สาดไปรอบๆบ้านนะครับแก้ปีชงนะครับนี่นะครับปีเกิดของเรานะครับ ชีวิตเราก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับนี่นะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับชีวิตจะนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับ ดูครับ เฉพาะด้ามนี่ยาวเป็นศอกเลยนะครับนี่นะครับ ดูครับสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับเฉพาะด้ามนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ยาว13นิ้วเลยนะครับเฉพาะด้ามงาด้ามกระดูกนะครับขอไปนะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ35นิ้วนะครับดาบเล่มนี้นะครับ เอาไปเสริมบารมีนะครับ ผู้ใด นะครับ เปิด นะครับ เป็นสำนัก นะครับก็เอาไปนะครับเสริมบารมีนะครับ ทำเป็นมีดคูมีดดาบนะครับวางไว้นะครับบนหิ้งอย่างนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับสามร่องนะครับ นี่นะครับมีคาถาของหลวงพ่อเดิมนะครับ อวิสังอสังวิสโลนะครับอสังวิสโล ปุสะพุพะนะครับนี่นะครับแล้วก็นะโมพุทธายะนะครับโอ้โหนะครับสวยงามมากนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมานะครับ สวยงามมากนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่นะครับเล่มนี้ก็นะครับ ทางเดียวกันนะครับ ทางอำเภอหนองบัวนะครับ หย่อนไปทางพิจิตรนู่นแหละครับนี่นะครับ โอ้โหอันนี้ก็ทางด้ามทางฝักนะครับดูครับเป็นยันนะโมพุทธายะนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับโอ้โหครบเลยนะครับสุดยอดนะครับมีดาบนะครับ นี่นะครับ ลงอักขระเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ทางด้ามและฝักนะครับนี่นะครับยันนะโมพุทธายะนะครับปิดด้วยตัวอุนะครับ อุนาโลมนะครับเขาใช้มือใช้ของมีคมแกะนะครับนี่นะครับ เป็นหยักหยักหยักขึ้นขึ้นอย่างนี้นะครับนี่นะครับยันพระปิดตามหาอุดหลวงพ่อเดิมนะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะครับนี่นะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับอุนาโลมนะครับนะโมพุทธายะนะครับ พระปิดตามหาอุดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับยันนะโมพุทธายะ นะครับยันพุทธซ้อนนะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับนะครับ อักขระภาษาขอมเต็มเลยนะครับโอ้โหนะครับดูครับ ท่านใดสนใจนะครับความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนี่นะครับเอาไปเสริมบารมีเสริมดวงนะครับ ท่านที่ทำพิธีอยู่น้ำอาบน้ำมนต์ทำน้ำมนต์รักษาผู้คนนี่นะครับเอาไปเสริมบารมีนะครับ ทำน้ำมนต์นะครับ นี่นะครับ ดูครับอักขระเต็มเลยนะครับ สุดยอดนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับนี่นะครับ ยันนะโมพุทธายะนะครับนี่ ลงรักถักเชือกถักหวายนะครับโอ้โหนะครับดูครับอักขระเต็มเลยนะครับ จับขึ้นมาในขนลุกเลยนะครับมีดาบเล่มนี้นะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับมีดาบเล่มนี้37นิ้วนะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ เฉพาะใบก็21นิ้วครึ่งเท่ากันนะครับแต่ว่านะครับ ด้ามยาวฝักยาวนะครับนี่นะครับ ใช้ เหล็กใช้ไม้นะครับไม้ขนุนนะครับเอาแต่แก่นมันนะครับไม้ขนุนเบานะครับไม่หนักนะครับ เล่มตะกี้นี่หนักกว่านะครับเพราะว่าเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้เนื้อแข็งนะครับ แต่เล่มนี้นะครับโอ้โหนะครับ ดูเหล็กนะครับ สวยงามมากนะครับ ภายในเก่ากึกอย่างนี้นะครับ อักขระเต็มเลยนะครับนะครับ นะครับ ลงรักถักเชือกถักหวายนะครับนะครับ ไม้ขนุนนะครับ นี่ก็เป็น ไม้มงคลอยู่แล้วนะครับนะครับ นะครับ ไม้มงคลนะครับ ไม้ขนุนนะครับ นี่นะครับ ดูบนใบมีดดาบกันนะครับ โอ้โหเหล็กอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับตอกยันนะโมพุทธายะไว้อย่างนี้นะครับนะครับ ดูอักขระเต็มเลยนะครับนะครับ นะครับ โอ้ยนะครับอักขระภาษาบาลีของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับตอกไว้แยบแบบนี้นะครับ ฝีมือของช่างสอนนะครับนะครับ ดูครับสวยงามมากเลยนะครับ นะครับ ดูครับ ทั้ง ด้ามและฝักทั้งใบนะครับ นี่นะครับ ยันเต็มเลยนะครับ นะครับ ยันพุทธซ้อนยัน นะโมพุทธายะนะครับนี่นะครับ ปิดด้วยตัวอุนี่นะครับ สวยงามนะครับนี่นะครับ ดูครับ โอ้โหนะครับ นะโมพุทธายะนะครับนี่นะครับต่อไปอย่างนี้นะครับ ดูอักขระเต็มเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ บนใบมีดาบนะครับ นี่นะครับ ยันนะโมพุทธายะนะครับ ดูครับ อักขระเต็มเลยนะครับ ยาวไปนี่เลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เอาไป บูชากันนะครับ ไปตั้งวนไว้บนหิ้งพระหรือว่า เอาไปทำพิธีต่างๆนะครับ เสริมบารมีนะครับ ผู้ใด มีวิชาอาคมนะครับทำน้ำมนต์ทำ น้ำมันนะครับ นี่นะครับ ดูสันบางนะครับ มีดเล่มนี้บางนะครับ นะครับ ไม่หนานะครับ มีความเบานะครับ นี่นะครับเหล็กคมกริบอย่างดีนะครับ เหล็ก แข็งนะครับ นี่นะครับ แน่นปึ๊กเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นี่นะครับ ดูครับสวยงามมากนะครับนะครับ นะครับ มวลสารต่างๆนะครับทะลักขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับ ใบมีดาบนี้เขาก็น่าจะลงรักไว้นะครับ เพราะว่าสนิมไม่มีเลยนะครับนะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับ กับออกเหลืองๆนวลๆนะครับ นะครับ เฉพาะใบนี้21 นิ้วครึ่งนะครับ ยาวรวมด้าม 37 นิ้วเท่ากันนะครับ มีดาบ2เล่มนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ไปแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับน่าเป็นจะ ผ้าจีวรนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ผูกไว้อย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้นะครับ ก็ไปแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเผื่อคลิปทั้งหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ